คือเรื่องมันมีอยู่ว่าสมัยเรียนไม่ค่อยจะสนใจไปเที่ยวที่ไหนเลยนะจุดนี้พอเริ่มจะทำงานใช่ไหมฉันก็คิดว่าฉันควรจะไปเที่ยวที่ไหนดีเนาะในประเทศไทย แล้วก็ทำการเช็คใน booking ดอท คอม แล้วก็มีเฮ้ยมันมี activity บอกว่าประเทศไทยเนี่ยมันมี activity อะไรบ้าง มี list นู่นนั่นนี่แต่ว่าราคาก็แบบอ๋อจับจิตจับใจแพงเหลือเกินแม่แพงขนาดนั้นทำไมก่อนฉันก็คิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยฉันมี
แต่ว่า
TikTok นี่ลองมาถามคนใน TikTok ดูไหมว่า ไปเที่ยวประเทศไทยเที่ยวที่ไหนดี ไม่แน่ว่าฉันน่าจะได้ที่เที่ยวที่ unseen แล้วก็แบบว่าและน่าสนใจ ตอนนี้ก็คือมีความคิดว่าอาจจะไปเที่ยวในที่ที่ธรรมชาติ แล้วก็แบบเป็นโฮมสเตย์มี activity ที่แบบให้ทำกับชุมชนอะไรอย่างนี้ ซึมซับวัฒนธรรมความเป็นไทย เออ จินตนาการเราก็มันเลิศเนาะ มันพอจะมีบ้างไหมในชุมชนไหนที่ใกล้ๆแบบว่า กรุงเทพราชบุรี ขอบพระคุณค่ะ